ครับผมขอแจ้งเหตุนะครับผม พบไอ้ ถุงดำมือหยังงูครับนี่เป็นถุงผ้าอยู่ หน้าธนาคารกสิกรไทยนี่ครับให้สายตรวจมาดูหน่อย
ด้านหน้าธนาคารเลยบ่ครับ
แม่นครับอยู่หน้าธนาคารนี่นะ ถุงดำๆจะถุงหยังบ่นี่ครับให้สายตรวจมาเบิ่งให้แหน่ครับ ครับครับขอบคุณครับ
มีพลเมืองดีว13ก็มาพบถุงดำ ต้องสงสัยอยู่หน้าธนาคารกสิกรไทยไม่กล้าตรวจสอบ เบอร์ 7สายฟ้าวัว4ตรวจสอบให้เลย
สายฟ้าเขต2ทราบว25ตรวจสอบ
ทราบไหมครับ
ครับปาเขต2 ทราบ
ตรวจสอบเวลาครับผม
0958
ตามมาถึงนะครับ สักครู่เป็นการทดสอบเข้าเหตุนะครับ แต่ว่าลองสุ่มดูนะครับใช้เวลา2 นาที 1 วินาทีนะครับถือว่าอยู่ในเกณฑ์ตลอที่กำหนดขอบคุณพวกเรามากนะครับ ที่มีความพร้อมในการปฏิบัติหน้าที่ แล้วตุ้ง